จะพามาดูเมนูวันส่งท้ายปีนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมอีกแล้วก็คือเมนูเป็นเหมือน tradition food ของที่นอร์เวย์นะคะ ของคนเบอร์เกนค่ะ หิมะกำลังตกนะคะ อร่อยค่ะไปสิ
อะไรค่ะ
เพื่อนบ้านเริ่มจุดแล้วนะคะ สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่าค่ะ อยู่กับคุณแม่ขาชาแนลนะคะ วันนี้มนุษย์ก็อยู่ในครัวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูเมนูวันส่งท้ายปีนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมอีกแล้วก็คือเมนูซี่โครงแกะเค็มรมควันนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนที่ได้พูดไปในคลิปที่แล้วๆมานะคะ ก็เป็นเหมือน tradition food ของที่นอร์เวย์นะคะ ของคนเบอร์เกนค่ะ คนที่นี่ก็จะกินซี่โครงแกะนะคะ เมนูพรุ่งนี้ก็จะเป็นเมนูหมูกรอบนะจ๊ะ ก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละค่ะนะคะ ต่างกันแค่ที่ตรง วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย เราจะไม่ได้เปิดของขวัญแล้ว เพราะว่าเราเปิดของขวัญไปในวันคริสต์มาสอีฟ ยี่สิบสี่ ไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็จะมีพลุสวยๆข้างนอกส่งท้ายปีนะคะ แล้วก็จะมีเมนูพิเศษพิเศษแบบนี้กินปีละครั้งก็พอนะคะ เทศกาลแบบนี้มนุษย์น้ำหนักขึ้นมา สองกิโลแล้วนะจ๊ะ นี่ มาดูกันนะคะในหม้อ นี่เลยก็จะเป็นซี่โครงลูกแกะนะคะ รมควันซี่โครงลูกแกะเค็มรมควัน แล้วเราก็แช่น้ำทิ้งไว้ แล้วก็จะเอามานึ่งแบบนี้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะสำหรับเมนูส่งท้ายปีเก่าแบบนี้ค่ะ ข้างนอกหิมะกำลังตกนะคะ เดี๋ยวมนุษย์จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศหิมะค่ะ พาออกมาดูบรรยากาศค่ะ หิมะกำลังตกนะคะ ออกมาแบบไม่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ บรรยากาศหิมะตกเด็กๆเพิ่งกลับมา เด็กๆไปเล่นกระดานลื่นนะคะ กับเพื่อนๆที่โรงเรียนอนุบาลแถวบ้าน พาไปดูบรรยากาศหิมะ เย้ บรรยากาศหิมะตกค่ะ หิมะไม่ตกวันคริสต์มาสนะคะ แต่ตก เอ่อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ถือว่าโอเคนะคะ กับบรรยากาศขาวๆแบบนี้ค่ะ เด็กๆนะคะ ไปเล่น เอ่อกระดานลื่นไปเล่นหิมะมา แม่นุชก็จะทำช็อกโกแลตร้อนๆนะคะ ให้เด็กๆกิน เด็กๆ ลูกก็เป็นเพื่อนของลูกที่โรงเรียนนั่นแหละค่ะ เด็กๆเข้าไปเล่นกระดานลื่นหิมะมา ก็เดี๋ยวแม่นุชก็จะชง เอ่อ ช็อกโกแลตร้อนนะคะ ให้เด็กๆ เฮ้ย ชงให้เด็กๆ ห้าคน วันนี้มีลูกๆห้าคน นี่ กำลังจะชงช็อกโกแลตร้อน ชงให้เด็กๆจะได้อุ่น เขาไปเล่นข้างนอกมาค่ะ ไปเล่น เอ่อ หิมะ หิมะกำลังตกนี่มนุษย์ชงช็อกโกแลตร้อนให้เด็กๆ แล้วก็นึ่งแกะนะคะ ต้องคอยเติมน้ำเมนูสำหรับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ บ้านเราก็พร้อมแล้ว วันนี้วันส่งท้ายปีเก่านะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ก็เมนูแกะนึ่งนะคะ กินคู่กับนี่หัวโคราบี้บดผสมกับมันฝรั่งค่ะ แล้วก็มันฝรั่งต้มแบบนี้นะคะ ส่วนเด็กๆก็จะกินไส้กรอกนะคะ หรือว่าฮอทดอกแบบนี้ค่ะ เมนูส่งท้ายปีค่ะ กินเสร็จก็รอดูพลุนะคะ ได้เวลาอาหารแล้วนะคะ ซี่โครงแกะค่ะ มากินกันนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นแกะ แกะนึ่งนะคะ แกะนึ่ง Du glemmer sås.
Hvorfor?
Nei, jeg kan ikke ha den såsen.
โอเค
Mm.
นี่
Hvor er minifatet mitt?
แค่นี้ก็พอ แล้วก็จะมี
Hva?
มันฝรั่ง จะบอ กว่า
Mamma ville ha minifatet.
วันนี้ซอสที่นึ่ง กินไม่ได้นะคะ เพราะว่า
Mini-babyfatet.
<laughs> มัวแต่ถ่ายรูปเล่นกัน ไฟไหม้หม้อเสย <laughs> นี่ อย่า โอเค วันตลิดนะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ หัวคอราบี้บดนะคะ แบบนี้ หัวคอราบี้บดก็จะผสมมันฝรั่ง เติมเกลือไปนิดนึง แล้วก็นมนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับอาหารของชาวเมืองเบอร์เกนนอร์เวย์นะคะ เป็น tradition food ของเขาก็แล้วแต่เมืองบางเมืองอาจจะกินปลากินเอ่ออย่างอื่นอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะคะ สำหรับเมนูของเด็กๆก็จะเป็นฮอทดอกขนมปังแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ มาจ้าหืม ไปดูแม่มาไหมหืมอืมอร่อยค่ะไปสิ
อะไรค่ะ
อืม เสียงพลุนะคะ เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว แต่ต้องรอตอนเค้าน์ดาวน์ค่ะ กระหน่ำแน่นอนเพราะว่าปีนี้อากาศดีนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านจุดแล้ว เพื่อนบ้านเริ่มจุดแล้วนะคะ